นะครับคุณตุ๊กครับเดินมาเห็นของขวัญหลากหลายนะครับจากใจของคุณตุ๊กรู้สึกว่าจะมีของขวัญชิ้นใหญ่ที่จะมอบให้กับคนของนาน่านั่นก็คือเห็นเป็นรถยนต์เลยครับคุณตุ๊กครับมันคืออะไรครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นของขวัญอาจจะเป็นชิ้นแรกสำหรับคนที่เขายังไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
นะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ ก็ เพียงแค่ ลงเข้าร่วมโปรแกรมนี้แค่ สามพันแปดร้อย บาท
เดี๋ยว สามพันแปดร้อย บาทมีโอกาสได้รถอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้อลังการแม่เจ้า
ค่ะ
<laughs>
ก็ยังไงก็ต้องมาดูเพราะว่าเราจะสอน
อืม
อาชีพให้ด้วย
อืม
นะคะว่าสามพันแปดร้อย
อืม
เราจะทำอาชีพยังไงให้ มีรถขับค่ะ
อืมนะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้นะครับมาท้าความพิสูจน์ความจริง สามพันแปดร้อย นะครับพร้อมกับรถนะครับที่นาน่าจะมอบให้เป็นของขวัญประจำปีหน้านะครับอย่าลืมอย่าพลาดแวะมาที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่ยังคงเจอกันกับเราครับ